สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Tonkao_ Smile นะครับ วันนี้นะครับผมมี challenge กับชีโร่ของผมนะครับ ก็คือผมอ่ะจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาคือจะขอความช่วยเหลือจากชีโร่ครับ อาจจะแบบทำน้ำหกหรือว่าแบบเก็บกวาดของอยู่ แล้วก็จะดูว่าเจ้าชีโร่เนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือเราไหม ชีโร่ ขอผ้าหน่อย เอามาเลย เอามาเลย ขอถู ชีโร่ ชีโร่ ขอถังขยะหน่อย ขอถังขยะเร็ว มาทิ้งเร็วๆเอามาทิ้ง โอ้ย
ว้าว
เก่งมาก ทิ้งกัน ขยะทิ้ง ครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบนะครับ อยากให้ผมทำอะไรกับชิโร่นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาข้างล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ชิโร่ บ๊ายบายเร็ว สวัสดีเร็ว สวัสดีครับ